สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้าน BoboRadioShop อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว วิธีโปรแกรมช่อง MOTOROLA System SABER นะครับตัวนี้นะครับ เราก็ต้องมีอุปกรณ์คือสายโปรแกรมอันนี้อาจจะเก่านิดนึงเนาะ ยังใช้งานได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ที่มีพอร์ต RS232 นะครับ หรือว่าพอร์ตคอมหนึ่งนะครับเราจะหมุนให้ดู นี่นะครับเราต้องมีพอร์ตตัวนี้นะครับ พอร์ตตัวนี้แล้วก็ เสียบเลยแล้วกันจะได้ง่ายๆเนาะ นี่นะครับแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไป นะครับอธิบายให้ทุกขั้นตอนนะครับ เสียบเรียบร้อยก็จะมีฐาน9โวลต์นะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับ ใส่เข้าไปครับ นี่คือเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็จะเป็น ตัว USB boot DOS นะครับตัวนี้ก็ต้องมีด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สั่งซื้อกับทางร้านก็จะมีให้ครบนะครับ ก็เหมือนเดิมตัววิทยุ ก็ชาร์จแบตให้เต็มนะครับชาร์จแบตให้เต็มเหมือนเดิมนะครับ เพื่อป้องกันการดับเวลา โปรแกรมช่องนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ก็ดูตามล็อกตามอะไรให้ดีนะครับนี่นะครับ ก็หมุน ถ้าไม่มีไขควงก็ใช้มือหมุนได้นะครับสายโปรแกรมก็ ใช้งานง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก นี่นะครับ หมุนเข้าไปเรียบร้อย เอาไว้ฝั่งนี้เนาะให้ดูชัดๆนะ นี่นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็บูต USB ขึ้นมาซึ่ง USB วิธีการ ตั้งค่าคอมพิวเตอร์ให้บูตจาก USB แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ไม่เหมือนกันนะครับไม่สามารถตอบได้ทั้งหมดนะครับ ก็เปิดวิทยุครับ นี่นะครับเปิดวิทยุแล้วไม่เห็นแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งเอามาฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นตัววิทยุ อันนี้ก็ไม่เห็นนี่นะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตัววิทยุขึ้นแล้ว ทีนี้เรามาดูที่ตัวโปรแกรม ของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็น USB boot DOS ของทางร้านซึ่งจะใช้งานสะดวกนะครับ ตัวนี้ครับผม เรามาดูกันเลยกด 01 นะครับเป็น MOTOROLA นะครับ ตัว System SABER ก็คือจะไม่ใช้ของ SABER นะครับจะใช้ System นะครับ นี่นะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับอันนี้ไม่ใช้นะครับใช้แล้วก็จะอ่านไม่ได้นะครับตัวนี้ คือมันจะเป็นใช้โปรแกรมคนละตัวนะครับ ถ้าเป็นตัว System SABER จะอยู่ที่หน้า M04 นะครับ นี่นะครับ System SABER ตัวนี้จะใช้ตัว M37 นะครับ R04.00.02 นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมีหลายตัวนะครับ ถ้าใช้ไม่ถูกตัวก็จะอ่านไม่ได้นะครับ ก็เข้ามาเลย M37 แล้วก็กด Enter ก็ได้ครับ นี่ครับ เข้ามา ซึ่งปกติก็ต้อง F9 เนาะมาตั้ง แล้วก็มาที่ F3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับคอมหนึ่งนะครับ อันนี้ลองเทสดู นี่ครับ ผ่านนะครับ ก็จะประมาณนี้ ง่ายๆนะครับ ไปที่ด้านนอกสุดนะครับ มาที่ F3 ครับ แล้วก็มาที่ F2 ครับ รออ่านนะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ไม่รู้เห็นไหมเนาะ นี่นะครับ ก็รออ่านนิดเดียวนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็อาจจะใช้งานยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เป็นตัว DOS แล้วก็ RS232 นะครับ ซึ่งจะใช้งานยากนะครับ ทีนี้เราก็อ่านเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็แนะนำต่อไปก็จะเป็นการโปรแกรมช่องนะครับ ก็กด F10 ออกไป ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ จะสอนเฉพาะเบื้องต้นเนาะ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันอะไรใช้งานเยอะมากนะครับ ซึ่งบางทีลูกค้าท่านอื่นหลายๆท่านที่ทำแล้วถ้าสอนทุกอย่างก็จะไปทำมั่วแล้วก็เครื่องก็จะพังได้นะครับ เราจะมีปัญหานะครับผม เราก็จะสอนเหมือนเดิมคือเฉพาะเปลี่ยนช่องตั้งช่องเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาที่ F4 ครับ F4 แล้วก็มาที่ตัวนี้มันจะมีโซนมีอะไรด้วยนะครับ แต่ตรงนี้คือเราเฉพาะสอนเฉพาะแบบเมมช่องง่ายๆเนาะ จะได้ใช้งานแบบสะดวกสะดวกไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากมายนะครับ จะได้ใช้งานง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราก็จะมีเป็นตัวปุ่มกดตรงนี้นะครับ เข้า F3 ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ทั่วๆไปครับ ตั้งคีย์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เห็น นี่นะครับ ตั้งคีย์ตรงนี้เฉยๆ กด F3 เข้าไปก็จะมีแบบนี้ครับ ปุ่ม PTT คือทำอะไร มอนิเตอร์คืออะไร นี่ครับ slide button 1 button 2 เราจะตั้งเป็นอะไรครับ ก็จะมีบอก 1 กับ 2 นะครับ เราก็จะตั้งได้แล้วแต่เราจะเลือกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้ก็กดออกไป ทีนี้ก็จะมาดูที่การตั้งช่องนะครับ เราก็มาที่ F6 นะครับ F6 แล้วก็มาดูที่ F8 นะครับ ส่วนอื่นๆนี่คือไม่สอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียงท้ายคีย์หรือว่าอะไรอื่นๆนะครับ ตรงนี้มันจะเยอะไปเดี๋ยวทำไม่เป็นเดี๋ยวพังอีกนะครับ ก็กดเข้ามาที่ F8 ครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นช่องที่ตั้งไว้นี่นะครับ 162 800 จะมีเยอะครับ เยอะมากเลยช่องนี้นะครับ เราเลื่อนไปได้เรื่อยๆ อันนี้เครื่องที่นี้เขาตั้งมาประมาณ 16 ช่องนะครับ เราก็จะมาดูที่ช่องแรก เปลี่ยนความถี่ก็กดแท็บลงมานะครับ สมมติว่า 156.000 นี่ครับ เราจะตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็กดแท็บลงมา 156.000 อย่างนี้นะครับ กด enter นี่คือเสร็จแล้วครับ 1 ช่องก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับ แต่ทีนี้ วิธีการที่เราจะต้องทำอีกหนึ่งอย่างคือ เราต้องมาแก้ตรงหน้าจอตรงนี้ให้ตรงกับความถี่เรานะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเราจะดูแค่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาตั้งตัวนี้ให้มันตรงกับความถี่ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นตัวอักษรหรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่เรา คิดว่าเราได้ใช้งานนะครับ มันจะได้ใช้งานแบบสะดวกเวลาเราเปิดมาช่องนี้เราจะรู้เลยว่าช่องนี้คือมันจะออกแบบนี้ เป็นต้นนะครับ เราก็กด F10 ออกไปครับ แล้วก็ F10 อีกรอบครับ แล้วก็มาที่ F9 นะครับ F9 นี่ครับ ก็จะมาเป็นตรงโซน เป็นโซนที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ คือตรงนี้จะเป็น 162 800 แล้วก็กดแท็บลงมานะครับ ตอนนี้ผมจะ test ให้เป็นอย่างอื่นนะครับ ไม่เอาตัวเลขนะครับ แล้วก็กดลงมาอย่างนี้ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ สมมุติว่าผมจะเอาแบบนี้ นี่ครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอก็จะขึ้นแบบตามที่เราตั้งไว้เลยนะครับ ถ้าช่องถัดไปก็กดแท็บลงมาเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ กดแท็บลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับ กดแบบนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับ ก็จะทำไปได้ทุกช่องแล้วแต่เราชอบนะครับ เดี๋ยวผมตั้งใหม่ก่อน นี่นะครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วก็จะเป็นการโปรแกรมลงไปนะครับ กด F10 ออกครับ แล้วก็มาที่ F3 นะครับ แล้วก็มาที่ F8 นะครับ โปรแกรมนะครับ นี่ครับ ก็รอสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะถามอีกครั้งหนึ่งว่ายืนยันจะโปรแกรมไหม นะครับ เราก็กด F2 ได้เลยครับ ยืนยันโปรแกรมครับ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตรงนี้ ใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าไม่ใช่แบบรวดเร็วเหมือน โปรแกรมอื่นๆเนาะ เป็นที่ Windows นะครับ ก็จะใช้เวลาแต่ไม่นานมากครับ ตอนนี้ก็จะเป็น แบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้เห็นไหม นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ประมาณนี้ง่ายๆครับ สามารถทำเองได้ไม่ยุ่งยากครับผม รอสักเล็กน้อยครับ ไม่นานมากมาย โปรแกรม DOS ก็จะใช้งานยุ่งยากสักนิดนึงนะครับ จะใช้งานยากสักนิดนึงครับผม นี่ครับ ตอนนี้คือเราทำเสร็จแล้วเนาะ เราก็สามารถกด ตรงนี้ออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ออกมาหน้าจอหลัก แล้วก็มาดูตรงหน้าจอตรงนี้ก็จะขึ้น แบบที่เราตั้งไว้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ ช่องความถี่ก็จะออกเป็น 156.000 นะครับ จะประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจชุดสายโปรแกรม MOTOROLA System SABER หรือว่าเป็นชุดโปรแกรมอื่นๆ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE @BoboRadioShop นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น QR Code ไว้เหมือนเดิมนะครับผม หรือว่าจะสนใจตั้งช่อง หรือสนใจทำอะไรรุ่นอื่นๆ ก็สอบถามเข้ามาดูได้นะครับเผื่อทางร้านเราทำได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ